สวัสดีครับพี่น้องชาวสวนยางพาราทั่วประเทศไทยครับ วันนี้วันที่แปดนะ วันที่แปดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่เก็บยางจะขายยางนะครับนี่โอ้โห ไม่ใช่ธรรมดาครับ ดูหน่อยครับแต่ละก้อนดูนั่นอันนี้ยางไม่ใช่ยางก้อนถ้วยนะ ยางก้นคุครับ
ยางก้อนคุ
อืม ยางก้อนคุครับนะ
ค่ะยางก้อนคุนี่ค่ะ
นี่แต่ละก้อนดูครับดูดูก้อนนี้ไม่ไม่ใช่ธรรมดาครับเนี่ยแต่ละก้อนหนัก สามกิโลสี่กิโลห้ากิโลหกกิโลเจ็ดกิโลก็ยังมีนะ
มีค่ะ
อืม นี่โอ้โหยกที่ตัวอยู่โอ้โห
เจ็ด
นี่ครับนี่ไม่ใช่เรื่องโกหกหลอกลวงครับนี่ไม่ใช่เรื่องโกหกหลอกลวงโอ้โห นี่ครับเดี๋ยวมันจะกี่กิโลเนี่ยมันเกือบเจ็ดกิโลนั่นนี่เออนี่ ยางก้นคุครับ ยางก้นคุโอ้โห พี่ลึกพี่ลึกพี่ลึก พี่น้องก็ทำได้นะครับนะอย่าลืม สวนยางของท่านนะ ใส่ปุ๋ยคอกเยอะๆใส่ขี้ไก่ ขี้หมูก็ได้ครับนะใส่ขี้ไก่หรือขี้หมูก็ได้ครับนะ แล้วฉีดพ่นด้วยน้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูเอ็มนะครับ อ่ะเอาถุงปุ๋ยลงมาอีก โอ้สุดยอดสุดยอดโน่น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 โอ้โห โอ้โหดูครับดูดูดูก้อนนี้ดูก้อนนี้โอ้โห
สองสองคู่เต็มกระสอบ
อืม เอาดูดูครับดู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 โอ้โห โอ้โห อย่าลืมนะครับใช้ขี้ไก่ ฉีดพ่นด้วยน้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูเอ็มครับ ทำง่ายๆราคาถูกๆใครๆก็ทำได้ครับ อ้าวดูนะครับพี่น้องดูนะ ผมอยากจะบอกว่าเราไม่สามารถกำหนดราคายางได้ครับ แต่เราสามารถที่จะลดต้นทุนการผลิตได้ นอกจากจะลดต้นทุนการผลิตแล้วนะ เรายังต้องเพิ่มเพิ่มผลผลิตครับนี่ยางก้นคุยางก้นคุ ถ้าอยากจะได้ยางแบบน้ำยางแบบนี้เยอะๆครับนะอย่าลืมนะใช้ปุ๋ยขี้ไก่ ฉีดพ่นด้วยน้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูเอ็มนะ สวัสดีครับพี่น้องชาวสวนยางพาราทั่วประเทศไทย วันนี้ที่ลานยาง เสียประมวลสุริวงศ์นะนี่ อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร ยางสดกิโลละยี่สิบสามบาท ยางค้างคืนกิโลละยี่สิบหกบาทนี่ครับสมาชิก เอายางมาขายเยอะแยะ วันนี้รถคันนี้บรรทุกเป็นครั้งที่สามแล้วครับนี่ นี่ รถคันนี้บรรทุกเป็นครั้งที่สามแล้วถือว่าเยอะที่สุดในรอบปีนี้เนาะแม่ว่าเจเปิ้ล อ้าวยางก้อนถ้วย ไซส์ เอ นะครับนี่ไม่ใช่ก้อนถ้วยนะนี่ม้วนก้อนอย่างก็
ก้อนคุครับ
ก้อนคุก้อนคุก้อนคุ อันนี้ไซส์ เอ นะครับนี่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  ก้อนละสามกิโลก้อนละสี่กิโลก็มีนี่โอ้โห นู่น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 
ยี่สิบหกค่ะ
ยางก้นคุ ยางก้อนคุ ไม่ใช่ก้อนถ้วย นู่น โอ้โห อย่าลืมนะครับพี่น้องชาวสวนยางพาราทั่วประเทศครับ
สองห้า
ราคายางนั้นเป็นไปตามกลไกตลาดนะเรากำหนดไม่ได้ครับแต่เราสามารถเพิ่มผลผลิตของเราได้นี่ครับเหมือนตัวอย่างที่ผมทำนี่ ใส่ขี้ไก่เยอะๆอืม โอ้โห โอ้
อีก
ใส่อีก
ไม่ใช่ธรรมดาครับไม่ใช่ธรรมดา
มันไม่มีครึ่งโลสามหนึ่ง
ไม่ใช่ธรรมดาครับนู่นอึ๊บ
หมอทำท่านักในห้องก็ได้
นี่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 อึ๊ด
ให้เสียมวนออกกล้องแน่
โน่นโน่นเดี๋ยวเดี๋ยวจะสุดท้ายจะตายเอาโอ้โห
สองสอง
ยางก้นคุยางก้นคุพี่น้องเอ้ยครับนี่นี่นี่ ทำน้อยให้ออกเยอะๆครับท่านก็ทำได้ครับ
ขออีก
ทำด้วยวิธีง่ายๆครับนะทำด้วยวิธีง่ายๆอืม
สามศูนย์
ลดค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้
อ่าลดลดค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้โอ้กำกับกูอีก โน่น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 
เอาผู้กำกับ
เออ
สิบสาม
ก้อนคุ อยากได้น้ำยาง เยอะๆอย่างนี้นะครับอย่าลืมนะ
สามศูนย์
เปิด เฟซบุ๊ก เพจยางพาราพารวยนะ หรือไม่ก็ ดูช่อง YouTube
ค่ะใส่เลย
ช่องครูสะเอ็มบุญเสนาครับ ถ้าอยากจะมาดูสวนนะครับสวนนี้อยู่อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนครโทรมาก่อนนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก โอ้โห มันบ่แม่นธรรมดาแม่นบ่มวนนุ่น
ครับผม
เจ๊เพื่อนบอกว่าซื้อยางมาหลายปีแล้วเพิ่งเห็นนี่แหละ เปอร์เซ็นต์น้ำยางก็ดีนุ่นนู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 ่น โอ้โห
ใส่เลยค่ะใส่เลย
ขนาดจัมโบ้ขนาดจัมโบ้อืม นี่ไซส์ เอ ไซส์ เอ อืม
เด้อโทรหาอันเขา
โอ้โห
ให้ให้เสียมวนพูดแน่
นี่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 
เสียยังออกกล้อง
อ่า
ไม่ยอมออกกล้องอีก
โอ้โห
สิบแปด
เอาเสี่ยมวลยกมาสักก้อนที่ก้อนนี้ยกมาดูดิ
เอาก่อนครับไหม
เอาเอามาก้อนนี้มา หาดูดิโอ้โหพอใจไหมครับ
พอใจครับ
อยากได้แบบนี้ไหม
อยากได้ครับแต่
เอาเสกคาถาเอานะ
แต่ในสวนผมเริ่มทำแล้วนะครับ เพราะว่า
เริ่มเริ่มใช้คู่ถังแล้ว
เริ่มใช้คู่น้ำแข็ง
<laughs> โอ้โหไม่ใช่ธรรมดาครับ ไม่ใช่ธรรมดานู่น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  อันนี้ยางก้อนถ้วยครูเสมไซส์ B นั่นแม่หมอม้วนเนาะ
ใช่บีด้วย
ไซส์ B นี่
สองห้า
นี่ไซส์ B ครับนี่ ขนาดปกตินี่นี่ไซส์ B นี่ อืม นี่นี่นี่ไซส์ B เจ้าของลานยางครับรู้สึกยังไงอ่ะ
รู้สึกว่ายางของอาจารย์นี้ใหญ่ครับ
อืม
ใหญ่แล้วก็หนักมีคุณภาพ
อืมเปอร์เซ็นต์ยางดี
เปอร์เซ็นต์ยางดีครับ
ดูชี้ดูที่ชี้ดูที่นี่นี่นี่
นี่ครับ แน่นครับแน่น
แน่นลงทุนถูกใช่ไหม
แน่นเป๊ะ ครับผม
อืม
ลงทุนถูกต้นทุนต่ำแต่แต่ว่า
ต้นทุนแบบใครๆก็ทำได้เนาะ
ครับ
อืมได้น้ำหนักเท่าไหร่
เกือบเกือบตันสามค่ะ
กับได้พันสองร้อยเท่าไหร่
เก้าสิบ
พันสองร้อยเก้าสิบเกือบตันสามนี่ยางพันต้นนะ ห้าร้อยต้นหนึ่งกรีดหกมีดอีกห้าร้อยต้นหนึ่งกรีดเจ็ดมีด เจเปิ้ลพอใจไหม
พอใจค่ะ <laughs> ดี
เปอร์เซ็นต์ยางดีไหม แล้วเอาเอาบอกชาวสวนยางหน่อยเอา
น้ำยางไม่มีไม่มีน้ำผสมเลยค่ะ มีแต่เนื้อยางล้วนๆ
ชอบมาก
ค่ะชอบ
อยากให้ชาวสวนทำแบบนี้
ค่ะ
อ่านี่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 เสียงจากคนซื้อนะครับเสียงจากคนซื้อนะเสียงจากคนซื้อ โน่นนู่นเจ้าของลานมันลานยางนู่นเสื้อเหลืองนู่นอ้าวสวัสดีครับ อีกวันที่เท่าไหร่พบกันอีกวันที่เท่าไหร่ วันที่ยี่สิบสามพบกันใหม่อ้าวสวัสดีครับ